สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลต้นกัญชานะครับในช่วงทำดอกนะครับช่วง week ที่สามนะครับที่กำลังจะเข้า week ที่สี่กันนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลต้นยังไงบ้างนะครับไม่ให้เกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ปุ๋ยนะครับหรือการควบคุมสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับผมก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังใกล้จะปรับไฟทำดอกเนี่ยต้องดูไว้นะครับเพราะว่า แต่ละอย่างเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับในช่วงทำดอกนะครับทำดอกเนี่ยถือว่าเป็นช่วงปราบเซียนเลยก็ได้นะครับขนาดผมเนี่ยทำดอกมาแล้วเนี่ยก็ขอบนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่านะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในช่วงนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยผมทำดอกมาแล้วนะครับตอนนี้ทั้งหมด ยี่สิบหก วันนะครับผมจะนับวันทำดอกนะครับก็คือตั้งแต่เริ่ม ปรับไฟทำดอกเลยนะครับก็คือวันแรกนะครับผมแนะนำให้นับวันนะครับนับวันเนี่ยชัวร์ที่สุดนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็น week นะครับก็กำลังจะ week ที่สี่แล้วนะครับก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับในช่วงปรับไฟทำดอกช่วงนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าช่วงยืดตัวนะครับช่วงยืดตัวของต้นกัญชาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงทำดอก week หนึ่งถึง week ที่สี่นะครับหรือว่าราวๆวันที่หนึ่งนะครับไปจนถึงวันที่สี่สิบสามราวๆนั้นเลยนะครับเอ้ยสี่สิบสามวันที่สามสิบกว่านะครับราวๆสามสิบเอ็ด สามสิบสองราวๆนี้นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงยืดตัวนะครับช่วงที่ต้นกำลังยืดนะครับก็ผมจะมาแนะนำเรื่องการดูแลนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะควรดูแลยังไงดีนะครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู ดอกแต่ละสายพันธุ์กันด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบหกของการทำดอกนะครับก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย ถือว่าก็ไปได้สวยอยู่นะครับยังยังยังถือว่าไปได้สวยอยู่ ทั้งหมดที่ผมปลูกเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะครับถาดนี้ทั้งถาดเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ Super Buff Cherry นะครับของค่ายโกมอไฟนะครับแล้วก็ถาดนี้เนี่ยจะมีสายพันธุ์ Blackout Cherry นะครับแล้วก็จะมีสายพันธุ์ Cherry Bud นะครับแล้วก็จะมีสายพันธุ์โนล่ามอนมอนซูโมล่ามอนซูอะไรนี่แหละของค่ายเรียลเลตนะครับก็ตอนนี้เนี่ยดอกที่ม่วงที่สุดในนี้นะครับก็จะเป็นของค่ายโกมอไฟนะครับก็คือต้นนี้เลยนะครับที่ผมปลูกด้วยไฟปลูกของมาไฮโดนะครับรุ่น เอฟ ซี แปดพัน นะครับที่เอามาใช้ในขอบนี้สองตัวเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะติดเป็นตัวไฟเสริมนะครับไฟเสริม ยู วี ไอ อาร์ นะครับเพื่อให้แสง ยู วี ไอ อาร์ เนี่ยกับต้นด้วยนะครับต้นเนี่ยจะได้เจริญเติบโตดีขึ้นนะครับแล้วต้นเนี่ยจะโตไวขึ้นนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือตรงสายพันธุ์เชอรี่บัตเลยนะครับแล้วก็อีกจุดเนี่ยผมติดไว้ตรงนู้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ถาดนี้เนี่ยผมใช้เป็นไฟปลูกของ Mars Hydro เหมือนกันนะครับจะเป็นไฟปลูกของ Mars Hydro รุ่น เอฟ ซี อี หกพันห้าร้อย นะครับที่เป็นตัวโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทำดอกมา ยี่สิบหก วันแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆดูการเจริญเติบโตของตัวดอกก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กว่าของการทำดอกเนี่ยดอกเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ ถ้าเราปรับไฟทำดอกมาแล้ว จนครบ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยดอกมันก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ มันก็จะเริ่มฟอร์มดอกแล้วนะครับ หรือว่าเริ่มมีช่อแล้วนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าการดูแลเนี่ยจำเป็นต้องใส่ใจมากๆนะครับ แล้วก็ต้องพยายามเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ ถ้าพลาดนิดเดียวเนี่ยคือจบเลยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย เรื่องอุณหภูมินะครับ เรื่องสภาพแวดล้อมในห้องปลูกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมจะเริ่มควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้นแล้วนะครับ ผมจะเริ่มควบคุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ของการทำดอกเป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้เนี่ยตอนเปิดไฟเนี่ยผมจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ ราวๆ ยี่สิบสี่ นะครับ ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ หรือว่าจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ส่วนความชื้นเนี่ยผมแนะนำนะครับ ความชื้นตอนเปิดไฟเนี่ยควรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราวๆนี้ ส่วนความชื้นในช่วงตอนปิดไฟนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการทำดอกเนี่ย ก็แนะนำว่าควรให้อยู่ต่ำกว่า หกสิบ นะครับ แนะนำว่าควรให้อยู่ราวๆ ห้าสิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงนี้นะครับ จะช่วยไม่ให้ดอกของเราขึ้นรานะครับ เพราะว่า พวกราต่างๆที่มันจะเข้ามาอยู่ในดอกของเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะชอบมากันในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการทำดอกนะครับ ไปจนถึงวันที่ สี่สิบสาม ของการทำดอกนะครับ ก็คือช่วงสร้างเนื้อดอกนั่นเองนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในช่วงนี้ให้มั่นคงที่สุดนะครับ แล้วก็ให้มันนิ่งที่สุดนะครับ จะใช้เป็นตัวช่วยอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นพัดลมดูดอากาศก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ได้ปลูกโดยการใช้แอร์นะครับ ปลูกเป็นเต็นท์ทำเต็นท์ปลูกเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยผมแนะนำให้หาเครื่องดูดความชื้นนะครับ เข้ามาในเต็นท์นะครับ แล้วก็เปิดพัดลมดูดอากาศนะครับ เพื่อดูดความชื้นภายในเต็นท์ออกไปนะครับ ส่วนใหญ่ลาเวลามันจะมาเนี่ยมันจะชอบมากันกลางคืนหรือว่าตอนปิดไฟนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็คือชอบมากนะครับ พยายามใส่ใจช่วงที่เราปิดไฟไว้ด้วยนะครับ อย่าให้ความชื้นมันสูงจนเกินไป ในช่วงนี้เนี่ย ผมจะปรับ dimmer นะครับ ไปเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับสำหรับไฟที่ผมใช้ทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ไฟปลูกของ Mars Hydro รุ่น เอฟ ซี แปดพัน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับ dimmer หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นชิป Samsung แอล เอ็ม สามศูนย์หนึ่ง บี นะครับ ซึ่งเป็นชิปตัวท็อปสุดของ Mars Hydro แล้วนะครับ ที่ผมใช้ก็ กำลังวัตต์เนี่ยความแรงเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าของไฟเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า จูลนะครับ แล้วก็ไฟตัวนี้เนี่ยยังสามารถทำผลผลิตได้ สาม กรัมต่อ หนึ่ง วัตต์นะครับ ก็ถือว่าให้ผลผลิตที่เยอะมากนะครับสำหรับไฟตัวนี้นะครับ ดอกเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็คือแทบไม่มีดอกป๊อปเลยนะครับ ที่ผมปลูกรอบก่อนนะครับ แล้วก็การส่งความร้อนเนี่ยก็ถือว่าน้อยด้วยนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างนึงเลยของไฟปลูกของ Mars Hydro นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถนะครับไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Mars Hydro Thailand นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับสำหรับให้เพื่อนๆนะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการสั่งซื้ออุปกรณ์ปลูกนะครับ ที่เว็บไซต์ Mars Hydro แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เว็บไซต์ Mars Hydro นะครับ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็คือเห็นผมเห็นเขาจัดโปรโมชั่นลดราคานะครับ ไปจนถึงเดือนหน้าเลยนะครับ ก็จะลดราคาสินค้านะครับ เป็นบางรายการนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ในคลิปได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ Mars Hydro Thailand ก็ผมปรับ dimmer หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย ผมจะแนะนำอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือไฟปลูกเนี่ย ไฟปลูกเนี่ยมันจะช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไฟปลูกสามารถช่วยลดความชื้นในตอนเราเปิดไฟได้นะครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าตอนเราปิดไฟเนี่ยความชื้นจะขึ้นสูงกว่าปกตินะครับ ต่อให้เราเปิดเครื่องดูดความชื้นแล้วเนี่ยตอนเราปิดไฟเนี่ยความชื้นมันอาจจะลงไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าในตอนที่เราเปิดไฟเนี่ย ความชื้นเนี่ยมันจะลงต่ำกว่าปกตินะครับ แล้ว ความชื้นในตอนเปิดไฟเนี่ยพอเราเปิดไฟไปอีกปั๊บ ความชื้นมันก็จะลงไปอีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตอนเปิดไฟเนี่ยตัวไฟเนี่ยจะช่วยลดความชื้นให้เราได้ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมเจอมานะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมจะยังเปิดพัดลมที่เป็นตัวพัดลมหนีบเสาอยู่นะครับ ก็ยังเปิดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบเลยนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามไม่ให้มันแรงจนเกินไปนะครับ จนไปโดนดอกแรงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะทำให้ไตรโคมเนี่ย หลุดออกไปได้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่หลุดนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้นให้ดีนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผม ให้ปุ๋ยอยู่ค่า อี ซี เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาให้ที่ สามจุดห้า แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยจาก สามจุดศูนย์ นะครับ ปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยก็ตัวเดิมเลยนะครับ ก็คือปุ๋ยอาติน่าสูตรโปรไลน์นะครับ ที่ซื้อมาจากร้าน We Grow by ดอกเตอร์ Bob นะครับ หรือว่าร้านพี่บ๊อบของเรานั่นเองนะครับ ก็ปกติเนี่ยผมจะให้ปุ๋ยอยู่ที่ค่า อี ซี สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่า ผมอยากลองของนะครับ ผมก็เลยให้เป็น สามจุดห้า ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ให้มา สองสาม วันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอดูผลนะครับว่า ใบเนี่ยจะไหม้หมดหรือเปล่านะครับ ก็มีสิทธิ์ไหม้หมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้อยู่ สามจุดห้า นะครับ ส่วน คำแนะนำเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นปุ๋ยอาติน่าอยู่เนี่ย ถ้าในช่วงทำดอกเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้ปุ๋ยเนี่ยค่า อี ซี เนี่ยให้อยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะครับ ในช่วงทำดอกไปยันจบดอกเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่งบน้อยนะครับ ก็สามารถซื้อปุ๋ยไทยมาใช้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นปุ๋ยของทางแบรนด์ Plant Material นะครับ ที่ผมจะเอามาใช้กับต้นที่ปลูกอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยไทยที่โอเคเลยนะครับ ที่ผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับ สารอาหารเนี่ยครบนะครับแทบไม่ต้องใช้ตัวเสริมอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเพาะเมล็ดก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยพวกนี้เนี่ยไปใช้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ปุ๋ยเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้นะครับเขาขายอยู่ที่ Shopee นะครับร้านแพนแมทเทียลเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ เขาจะมีตารางการให้ปุ๋ยมานะครับ จะเป็นปุ๋ยสูตร เอ บี นะครับ ซึ่งเป็น สูตรทำดอกนะครับ แล้วก็สูตรทำใบนะครับ ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ที่ร้านแพนแมทเทียลปุ๋ยตัวนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกเป็นโคโค่นะครับ หรือว่าปลูกเป็นไฮโดรโปนิกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรดปุ๋ยตลอดนะครับ ถ้ายิ่งเป็นโคโค่เนี่ยเราจะต้องรดปุ๋ยทุกวันเลยนะครับ เหมือนปุ๋ยอาติน่าเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ง่ายๆเขาจะมีตารางปุ๋ยให้นะครับ เรามีหน้าที่แค่ผสมตามนะครับ แล้วก็รดได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกดินนะครับ ผมแนะนำว่ารดสักอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งก็ได้ หรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็โอเคแล้วนะครับสำหรับปุ๋ยตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามรอดูผมใช้กันนะครับ ว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย แนะนำ อี ซี เนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะครับ ผมก็เพิ่งลดปุ๋ยเสร็จไปเลยนะครับ ปกติช่วงทำดอกช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะเริ่มปรับเปลี่ยนการยิงน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าต้นของผมเนี่ยมันเริ่มหยุดยืดแล้วนะครับ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนการยิงน้ำนะครับ เปลี่ยนจาก run off น้อยๆนะครับ มาให้ run off เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยช่วงยืดตัวของต้นเนี่ยผมจะยิงน้ำนะครับ หรือว่ารดน้ำนะครับ ให้ run off มันน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้ดอกเนี่ยมันขึ้นติดกันเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ แล้วพอผมเปลี่ยนกลับมายิงน้ำหรือรดน้ำแบบ run off เยอะๆเนี่ย พอช่วงสร้างเนื้อดอกเนี่ยดอกมันจะอ้วนนะครับ มันจะใหญ่นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเทคนิคการรดน้ำหรือการยิงน้ำจากทางอาติน่าเลยนะครับ ที่เขาแนะนำมาเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ส่วนใครที่มีเซ็นเซอร์นะครับสำหรับเป็นเซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นในวัสดุปลูกนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ย ผมแนะนำนะครับให้ควบคุม dry black นะครับ อยู่ที่ราวๆสิบห้า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราวๆนี้นะครับ ในช่วงสร้างเนื้อดอกนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็นตัวเจ้า Plus Hub นะครับ จากแบรนด์ Plus Go นะครับ ที่ซื้อมาจากร้านพี่บ๊อบ วี Go นะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้เซ็นเซอร์อยู่สองตัวนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ตัว วี พี ดี นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะวัดอุณหภูมิและความชื้นได้นะครับ วัดอุณหภูมิปากใบได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถคำนวณ วี พี ดี ให้เราได้ด้วยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากนะครับ แล้วก็การรับค่าเนี่ยแม่นยำมากนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ของจีนตัวนู้อยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันไม่แม่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันรับค่าได้เร็วกว่ามากนะครับ ลองสังเกตที่หัวมันดูนะครับ หัวมันเนี่ยคือแบบเป็นเม็ดๆนะครับ เพื่อให้รับค่าได้เร็วขึ้นนะครับ ก็โอเคมากนะครับ หลังจากใช้งานมาสักพักนึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเป็นเซ็นเซอร์ ของ Plus Hub เนี่ยของ Plus Go เนี่ยก็ไปดูได้นะครับ ที่ร้าน V Grow by ดร Bob ส่วนเซ็นเซอร์วัด ค่าความชื้นในวัสดุปลูกเนี่ยผมติดตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ที่ประจำนะครับของเรานะครับ ก็แนะนำนะครับว่ายิงน้ำเนี่ยควรยิงสลับนะครับ ตามช่วงเวลาที่เรา ให้ปุ๋ยนะครับ หรือว่าตามช่วงเวลาของต้นนะครับ ก็คือ ผมแนะนำเทคนิคนี้เนี่ยถ้าใครเอาไปทำตามได้นะครับ ก็คุณจะได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สามารถใช้เทคนิคนี้เนี่ยกับปุ๋ยของแบรนด์แพนเมทัเรียลได้เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วใช้โคโค่เนี่ยก็สามารถควบคุมความชื้นในวัสดุปลูกได้เหมือนกันเลยนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกันได้นะครับ ชิวๆเลย เราก็จะได้ผลผลิตที่มันเยอะขึ้นอีกนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมแนะนำให้ควบคุมกันประมาณนี้นะครับ ถ้า เอาเป็นว่าเอาเรื่องความชื้นเนี่ยเป็นหลักแล้วกันนะครับ ในช่วงทำดอกช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ความชื้นเนี่ยถือว่าเป็นหลักมากนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ใบของเรามันเยอะจนเกินไปนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้เคลียร์ออกบ้างนะครับ เพราะว่า ถ้าใบมันยิ่งเยอะเนี่ยความชื้นเนี่ยตอนปิดไฟมันจะยิ่งเยอะตามนะครับ ของผมเนี่ยยังถือว่ายังถือว่าเยอะนะครับ ยังถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ใบเนี่ย ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆเคลียร์ออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ จะไม่เคลียร์ออกทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าผมมาเคลียร์ออกทีเดียวในช่วงนี้เนี่ย บางทีผมไปเด็ดใบมันเนี่ย มันอาจจะทำให้ต้นเครียดนะครับ แล้วก็ดอกเนี่ยอาจจะหยุดการเจริญเติบโตไปได้เลยนะครับ ผมก็เลยจะค่อยๆมาเอาออกทีละนิดทีละนิดนะครับ พยายามที่จะไม่ให้ต้นเครียดนะครับ พยายามดูใบไหนที่มันไปบังตัวดอกนะครับ ก็พยายามดูไว้ให้ชัวร์แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยจะแนะนำเป็นประมาณนี้นะครับ ในช่วงทำดอกช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพยายามดูน้ำนะครับ ที่มันอยู่ในถาดนะครับ ถ้าใครใช้เป็นถาดปลูก หรือใช้เป็นถาดใช้เป็นเต็นท์ปลูกหรือถาดแบบไหนเนี่ย ช่วงนี้นะครับ ช่วงทำดอกเนี่ยผมไม่แนะนำให้เหลือน้ำค้างในถาดนะครับ เพราะว่าถ้าเหลือน้ำไว้ในถาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ความชื้นสูงแล้วก็เกิดราในดอกของเราได้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมใช้วิธีการ ซ้อนนะครับ ให้ถาดเนี่ยมันเป็นระนาบแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลลงท่อรันออฟหมดเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าโคโค่ที่ผมใช้เนี่ยผมจะวางให้มันอยู่ระหว่างท่อนะครับ เวลารันออฟมันไหลมาเนี่ยมันก็จะไหลลงตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็โคโค่ที่ผมใช้เนี่ยของโคโค่โกโกลเด้นกรีนเนี่ย เวลาผมเจาะตรงนี้ใช้งานเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะค่อยๆซึมไหลไปในระหว่าง ขอบกระถางนะครับ ตรงนี้นะครับ ระหว่างกลางกระถางนะครับ ตรงนี้ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตได้เลยว่า จุดนี้เนี่ยจะมีน้ำนะครับ แต่จุดนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้เปิดเครื่องดูดความชื้นเป็นพิเศษเลยนะครับ เจ้าตัวเครื่องดูดความชื้นเนี่ย ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ในช่วงทำดอกนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย มีสิทธิ์ที่ดอกของเราเนี่ยจะขึ้นราแบบสูงมากๆนะครับ สูงกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับ ก็แนะนำให้หาเครื่องดูดความชื้นมาติดไว้นะครับ ในห้องปลูกหรือในเต็นท์ปลูกเนี่ยก็โอเคนะครับ แต่แนะนำว่าให้เลือกขนาดเครื่องดูดความชื้นเนี่ยให้เหมาะสมกับสถานที่ปลูกจำนวนต้นที่เราปลูก ของเราด้วยนะครับ เพราะถ้ามันไม่เหมาะสมเนี่ยบางทีมันดูดไปเนี่ยมันอาจดูดไปได้ไม่เยอะนะครับ ความชื้นมันไม่ลงขึ้นมาเนี่ยก็เป็นปัญหาอีกนะครับ ถ้ามีงบเนี่ยก็ซื้อตัวใหญ่ๆไว้เลยนะครับ ถ้าทำเป็นห้องปลูก ของผมเนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งร้อยสามสิบแปด ลิตรนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดูดดีโอเคเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงทำดอกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เพาะเมล็ดนะครับ ก็จะเพาะเมล็ดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเพาะเมล็ดอีกค่ายหนึ่งนะครับ จะเป็นค่ายที่กำลังมีกระแสเลยนะครับ ก็คือ ค่ายบีนฟิลนะครับ ผมจะเอาเมล็ดของบีนฟิลเนี่ยมาเพาะเมล็ดด้วยนะครับ หลังจากนี้เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวไม่นานเนี่ยผมจะไลฟ์สดเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ก็จะเพาะของค่ายคอมพาวนะครับคอมพาวเจเนติกตัวนี้นะครับ ที่ผมได้มาจากร้าน Casey Cat นะครับ ก็จะเพาะตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับของค่ายคอมพาวนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งของค่ายบีนฟิลนะครับ แล้วก็ ในเฟซเนี่ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์ วิธีการใช้งานเจ้าตัวเครื่องอบตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมประกาศให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับ ผมอยากลองดูสักครั้งนะครับว่าการรับรสชาติของดอกจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ว่า เวลาเราสูบไปเนี่ย รสชาติจริงๆของดอกที่เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นเชอร์รี่กลิ่นนู้นกลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นยังไง feel มันเป็นยังไงนะครับเอฟเฟกต์มันเป็นยังไง ก็ถ้าใช้เป็นตัวเครื่องอบตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาเนี่ยเครื่องอบเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ จากร้านนี้เลยนะครับ ที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่แพงมาก ก็เดี๋ยวจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเป็นตัว Starry สี่ X Max นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มายุ่งอะไรในห้องทำดอกมากแล้วนะครับ ในช่วงทำดอกเนี่ย ผมจะไม่ค่อยเข้ามายุ่งเลยนะครับ ผมจะ ดูนะครับ ดูเป็นหลักนะครับ ก็คือจะมาดูตัวดอก ดูค่าความชื้น ดูค่าอุณหภูมินะครับ จะมาดูพวกนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตั้งค่าการยิงน้ำให้เหมาะสมกับ ช่วงเวลาที่เราอยู่ณตอนนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะดูค่าความชื้นและอุณหภูมิเนี่ย ผมจะดูจากเจ้าตัวพัดฮับเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆมาแนะนำกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถจบดอกได้แบบดีๆได้นะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นห้องปลูกหรือจะทำเป็นเต็นท์ปลูกนะครับ แล้วเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอผมเพาะเมล็ดรอผมเพาะเมล็ดแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับคอนเทนต์นะครับ ที่จะปลูกในเต็นท์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อดใจรอสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องรอผมเพาะเมล็ดก่อนนะครับ เพราะว่าเมล็ดรอบก่อนที่ผมเพาะเนี่ยคือราแม่งแดกหมดเลยนะครับ ไม่ไม่เหลือเลยนะครับ ก็ทำใจนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมากก็เอาใหม่เริ่มใหม่นะครับ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้เนี่ยเราแนะนำกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ